โอเคครับ สวัสดีครับผมพบกับผมเหมือนเดิมครับ Jchi R วัน นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถน้องนะครับ ซึ่งเป็น R3 นะครับ เราไปดูสภาพรถมันนะครับ ว่าจะรีวิวของแต่งเกินราคารถแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เนี่ยครับรถที่เราจะรีวิวกันนะครับ เป็นในส่วนของ Yamaha R3 นะครับ สภาพเรามาดูกันว่าของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ น่าจะเกินราคารถนะ ดูสภาพมัน เหมือนไปขับ Enduro มานะครับ เรามาดูของแต่งชิ้นแรกนะครับ ปั๊ม Brembo ไปอย่างเร็วๆ ปั๊ม Brembo GP4 RX อยู่ข้างหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สายถักสายเอินบวกชุดหัวปลดไวหน้าหลัง จบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับ เราก็จะมีในส่วนของตัวการสะบัด Öhlins หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปั๊มอ๋อไม่ใช่น็อตไทเทเนียมไล่ทั้งคันทุกจุด ไล่ทั้งคันทุกจุดนะครับ ทั้งเครื่อง แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเบอร์นะครับ มีทั้งงานไทย แล้วก็มีในส่วนของโปโบนะครับ จบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับ รอบคัน แล้วก็จะมีเกียร์โยงนะครับ ห้าพัน หน่อยๆ น้องบอกว่างั้นนะครับ เป็นงานเป็นงานเทียบท่อนะครับ ท่อน้องบอกซื้อมา หนึ่งพัน บาท ท่อ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เป็นในส่วนของตัว slip-on ไทเทเนียม ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ทราบราคานะครับ ไทเทเนียม ไทเทเนียม ตรงนี้ไล่สนิม ตรงนี้ไล่สนิม ดูรถมัน ขวดนม อันนี้ไม่มีราคานะครับ มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร ก็จะมีแค่เกียร์โยง อ่า นี่มี quickshifter ที่น้องทำเองแต่สังเกตได้ว่ารถคันนี้จะไล่ในส่วนของน็อตไทเทเนียมทั้งคันทุกจุด อืม นะครับ ก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูครับว่าน้องแต่งบทไปเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเกินราคารถที่ซื้อมา รถผมไม่รู้ว่ามือสอง R3 นะตอนนี้มันเท่าไหร่ น่าจะประมาณแปดหมื่นไหม แต่ของแต่งผมว่าน่าจะ น่าจะมีแสน อ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือล้อ ล้อสีทองทำมานะครับทำสีทองสีเหมือนล้อมาเชส ประมาณนี้ครับ เห็นทรงอย่างนี้ ของแต่งล้นๆนะครับ R3 Enduro ครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะหารีวิวรถมาให้ดูใหม่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ